สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ อันนี้เราแวะกลับมาทำเควสของอารานารากันต่อหน่อยนึงคือในหนังสือตำรา Aranyaka นะคะเขา ในส่วนของ ตำราวรุณคาถา น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เราต้องไปปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าในวรรณนาแห่งความเป็นจริง อันนี้ ก็พอเหมือนมันยังไม่ สำเร็จนะคะ เราก็กดไป เราบอกว่าส่วนเพาะชำของวรรณนาในความเป็นจริง ออกดอกออกผลอะไรนะอันใหม่ แล้วเหมือนกัน อาจจะมีใครบางคนที่อยากมาดูชมก็ได้นะ มันก็เหมือนใบ้ไกลๆว่าให้เราเปลี่ยนวรรณนากลับไปเป็นวรรณนาในความเป็นจริง เสร็จแล้วก็ไปดูตรงสวนดอกไม้ที่เราไปปลูกไว้นะคะ เราก็เปลี่ยนวรรณนากลับไปเป็นความเป็นจริงเลย จริงๆหลังจากจบเควสอารันรา ก็เราได้เหมือนตื่นมาจากความฝันอยู่แล้วเนาะ เอาละมาเป็นวรรณนาในความเป็นจริงกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไปที่สวน วรรณนาวิยืดไป อุ้ยมีกล่องตรงนี้ด้วย ทำไมเราไม่เห็นหรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นวรรณนาในความเป็นจริง แล้วต้องทำยังไงอะดอกเนี้ย อันเนี้ยกล่องเนี้ยต้องทำยังไง อุ้ยหมายถึงอันนี้ไงล่ะ นี่แน่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนใช้น้ำแข็งนี่แน่อุ้ยอะไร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 ไปไปไปโอ้อันนี้แช่แข็งไม่ได้เอาละโอ้นี่แน่มันต่อตัวยากตรงนี้นะ เรียบร้อยเปิดแล้ว ว่าแต่เรามาทำอะไรนะ
Even better than I imagined.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
It's my lucky day.
โดนกล่องดึงดูด ไปสวนไงล่ะ วิอันนั้นก็ยังไม่ได้ทำ อ๋อนึกว่าอารันราไม่ใช่ สวนอยู่ เอาตรงนี้เรายังไม่เคยเล่นเพลงหรือแสดงว่าเดี๋ยวจะมีกล่องแน่นอน เนี่ยมีเยอะเลย เดี๋ยวเราค่อยแวะมาละกันนะ นี่มันทางออกแล้ว สวนอยู่ตรงไหนนะ วิ่งจนงงคุณ <laughs> หาสวนไม่เจอ สวนอยู่ตรงไหนนะ สวนของอารานากุลา กับอาราคาร่า สวนต้องเลี้ยวซ้ายนี่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวก็วนขวานิดนึงหรือเปล่า มาเปลี่ยนมาแล้วคุณ ทีนี้ก็วิ่งไปว่า <laughs> สวนอยู่ตรงนั้น ไป ปวดหัวจริงๆเลย นี่ดอกบัวทีนารีอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไปทางนี้ เสร็จแล้วก็ อ๋อ มันเป็นถ้ำแบบนี้ พอเป็นวรรณรนาในความเป็นจริงคือแบบงงมาก นี่ไงล่ะ ลงไป มีผู้ใด วู้ ดอกไม้ขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว sweet flower เยอะแยะเลย เป็นเพราะพวกเรารวบรวมวัสดุมาตี มา ใช่แล้ว แล้วอย่างไร มีผู้ใดมาที่สวนมา เต็มไปหมดเลย แล้วยังไงต่อ มีเนื้อหาได้อัปเดตแล้ว อาจจะมีใครบางคนมาดูชมก็ได้นะ ใครบางคน ใครบางคนนี่คือใครคะ ใครบางคน รานาเหรอ งั้นเราไปที่หมู่บ้านวิมารา หมู่บ้านชื่อนั้นใช่ไหม วิมารา ไปหมู่บ้านวิมารากัน แล้วเราจะเจอรานาได้อย่างไร ลองไปดูที่บ้านรานาก่อนละกันเนาะ ว่าเขาอยู่ สดิษ สดิษ เฮ้อ แล้วเจอกัน ไม่น่าใช่คนนี้ที่อยากจะไปดูดอกไม้หรอก เราว่านะ รานาหรือเปล่า อันฟองโซ่ไหม อันฟองโซ่ ไปไหม รับมือกับภารกิจ เปิดเผยตัวไป ว่าแต่บ้านรานาอยู่ตรงไหนน่ะ นี่ บ้านนี้หรือเปล่า ใครเขาจะอยากมาดูสวนดอกไม้หรือ ไม่น่าใช่คนนี้
Off we go!
พี่โรเต็มหรือเปล่า พี่รานาไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เกี่ยวกับอันฟองโซ ไม่ได้เจอพี่อันฟองโซมานานมากแล้ว พี่รานากับพี่อันฟองโซต้องมีเรื่องสำคัญต้องทำแน่ๆถึงไปจากที่นี่ ต่อไปผมจะเติบโตขึ้นอย่างดีแล้วกลายเป็นฝ่ายไปหาพวกเขาแทน ขอโทษที <laughs> ว่าแต่ บ้านรานานี่ไงบ้านรานาอยู่ข้างบนนี้
Adventure time!
Quickly so I can go find Rana.
Adventure time! Off we go!
คาวุส คราวนี้พี่รานาจะยังกลับมาอีกไหมนะเกี่ยวกับรานารา พี่รานาออกเดินทางไปเที่ยวแล้วไม่ได้เจอเพื่อนในป่ามานานแล้วเหมือนกัน ซูดาบี พี่ชายนี่เองวันนี้มาเป็นเพื่อนซูดาบีได้ไหม เกี่ยวกับ อารานารา ไม่ได้ซูดาบีบอกพวกที่ไม่ได้บอกซูดาบีต้องไม่เห็นพวกเขามานานแล้ว แล้วเกี่ยวกับรานาล่ะซูดาบี ที่รานาบอกว่าจะไปเที่ยวดูท่าออกไปนานเลยทีเดียว เสียใจอยู่นิดหน่อย รอให้โตแล้วจะพี่เขาต้องตกใจแน่ ซูดาบีจะต้องกลายเป็นพี่สาวที่ยอดเยี่ยมแน่ๆเอาได้ของเฉย <laughs> ได้ของเฉย แสดงว่าคุย ไม่เห็นมีใครคนไหนที่เราชวนไปได้เลยนะ มีคนไหนอ่ะ คนนี้เขาไม่สนใจดอกไม้หรอกมั้งคุณ
Adventure time!
เรายังหาไม่เจอเลยว่าใครเขาสนใจดอกไม้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเจอแล้วค่อยมาอีกรอบนึงละกันเนาะ แสดงว่าอันนี้เป็นเควสต่อของสวนที่ในตำราอรัญญกาพูดถึงสินะ ตรงนี้นะคะตำราวรุณคาถา มันก็คือเควสนี้เควสให้ดอกไม้นี่เอง วิธีเข้ามาไหนๆคือ ก็คือตอนแรกเราเปิดคลิปไปแล้วอันนึงแล้วเราก็แบบว่าไปเจออีก <laughs> เควสนึง เพราะว่านึกว่าเขาอยากให้คนที่มาดูสวนดอกไม้เป็นเด็กในหมู่บ้านวิมารา เราก็เลยนึกว่า ต้องไปคุยกับคนในหมู่บ้านวิมารา ปรากฏว่าคุยไปคุยมากลายเป็นว่าไปสำเร็จเควสอัลฟอนโซเฉยเลยค่ะ ก็เลยแบบ ต้องมาเดินหาอยู่ตั้งนานว่า ตกลงแล้ว สวนเพาะชำเนี่ยจะเชิญใครมาดู ซึ่งก็ นี่มันสตาร์ทรูม ก็ เดี๋ยวก่อนนะ คือแนะนำนิดนึงว่าเรามาตรงนี้ได้ยังไงก่อนใช่ไหม มันจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เดินได้ไหม เดินไม่ได้ด้วยอ่ะ ปีนอย่างเดียวเลยเหรอ แคนเดสเหนื่อยแย่ แต่ยังไงก็ขึ้นมาถึงแล้ว เอาเป็นว่าจะเจอน้องคนนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นคือต้องปลูก Viparyas ให้ครบก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ นี่เลย เห็นวานารานาตรงนี้ใช่ไหม คุณมาตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ย ตรงนี้นะคะ ตรงทางเนี่ย มันจะมีบ้านนี้แล้วข้างหน้านี้มีโจร ตรงนั้นก็มีโจร มีเอเรไมต์อยู่นะคะ ก็เดินอ้อมมาด้านหลังนี้ ตรงนี้จะมีเสาน้องวิญญาณอยู่ เรายังหาไม่เจอ แล้วก็ลงมา เพราะ ขออภัยเสียงสุนัขด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงมา ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีมรณาอยู่ในนี้ค่ะ เราต้องจัดการกับมรณาก่อน มรณาอยู่ตรงนี้ เนี่ยเลยเวิ้งเนี่ยเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้ว ก็หลักๆของมรณา มรณามีหมาด้วยนะทุกคน หมาที่มันลดเลือดเราเรื่อยๆอ่ะ ก็ เอาทีมฮิลมาดีๆค่ะ เราใช้น้องชีชีมาฮิลเลย ถึงขนาดนั้นเลยนะ เสร็จแล้วพอกำจัดมรณาเรียบร้อยแล้วให้เดินมาทางนี้ ทางนี้จะมี รากไม้นี้ หินนี้ แล้วก็มีอันนี้ดอกไม้ข้างล่างดอก เราก็เล่นพิน แล้วผนังตรงนี้จะเปิดออกว้าว แล้วน้องก็จะอยู่ข้างในนี้ค่ะ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย เอ๊ะ อุ้ย เห็ดเขาเล่ ในบ้านนี้มี เอ้า อารานารา หนูมาทำอะไรตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น นารานั่นเอง ไป เดี๋ยวเราไป เอาน้องกลับไป แล้วก็มีหีบสมบัติตรงนี้ อุ้ย นี่เพิ่งเดินมาจริง เพราะว่ามัวแต่นึกว่าเควสนั้นคืออะไร ตอนแรกนึกว่าจะอัดไว้เฉยๆแล้ว มีอันนี้ดอกกินรีด้วย อันนี้เรามาอัดเพิ่มนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเควสไหน แต่ว่า พากไปก่อนละกัน ดูเหมือนจะมีเรื่องราวเบื้องหลังหน้า บอกยังไงดี เอาเป็นว่าเราไม่ใช่คนประหลาดและไม่ใช่คนไม่ดีด้วย กำลังตามหาฝาแฝดน่ะ เพราะงั้นพอเห็นเด็กผู้หญิงอย่างเธออยู่คนเดียวเราก็เลยเป็นห่วงน่ะ จะปล่อยไปก็ไม่ได้คิดว่าเธอน่าจะต้องการความช่วยเหลือ จริงสิฉันชื่อแปมอนแต่นี่เป็นนักเดินทางแล้วเธอล่ะ ฉันชื่อวาชา แล้ววาชามาทำอะไรที่นี่คนเดียว ถ้าหลงทางแล้วก็เราไปส่งให้ไหมล่ะ เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกกังวลกับอดีตและก้าวต่อไป หือ ฉันจะไม่พึ่งพากำลังของผู้ใหญ่อีกแล้ว ฉันจะพึ่งตัวเอง เป็นแค่เด็กน้อยทำไมถึงได้พูดจาใหญ่โตแบบนี้ล่ะ แถมในป่านี้ก็ยังเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย ซึ่ง บางอย่างก็ไม่ใช่สิ่งที่เด็กอย่างเธอจะสามารถรับมือได้หรอกนะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้ฉันจะเกือบโดนคนร้ายจับตัวไป แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเป็นบทเรียนละกัน ต่อไปจะได้ระวังตัวมากขึ้นเพื่อหลีกหนีจากอันตรายต่างๆ ฉันเคยเห็นเขาคนนั้นมาก่อน เขาคือพี่ชายที่อยู่หมู่บ้านวิมารา ห้องผิวเผินก็ดูใจดี แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ใหญ่ที่ฉันเคยเจอมาก่อนหน้า เอ๋ เกือบโดนคนร้ายจับตัวไปหรอ นี่เธอไม่ได้บทเรียนอะไรเลยหรือไงฮะ เดี๋ยวก่อน คราวก่อนว่าชาหนีรอดมาได้ยังไง มีสิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่ว่องไวพาฉันมาที่นี่ ฉันไม่เคยเจอพวกนั้นเลย แบบในการฮาวา ฮะ ดูมาไกลมากเลยนะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นภูตแห่งป่าละมั้ง น่าจะเป็นอารันราปะล่ะ แต่ว่าพี่ชายในหมู่บ้านวิมาราคงไม่ใช่ เราไปสำเร็จเควสอันฟองโซมาแล้วไงล่ะ แต่ไม่ว่ายังไงเด็กน้อยอยู่ในป่าคนเดียวก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดี เพราะอาจจะเจออันตรายต่างๆ อย่างเช่นเจอกับฟังกัส ใช่ แล้วก็อาจจะเจอคนร้ายอย่างนารามารณา เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เหมือนคนร้ายที่อยากจับตัวเธอไงล่ะ นั่นแหละ นักเดินทางพูดถูก แล้วก็อาจจะหิวด้วย ในป่าเต็มไปด้วยของขวัญจากธรรมชาติจะหิวได้ยังไงล่ะ มีทั้ง Starshroom แล้วก็ sweet flower แล้วก็มิ้นท์อยู่เต็มไปหมดเลย ก็เพราะฉันเล็กนิดเดียวกินนิดหน่อยก็อิ่มแล้ว และเมื่อก่อนฉันก็เก่งเรื่องดูแลต้นไม้และดอกไม้ได้ดีมากด้วย การจะหาสถานที่ปลอดภัยสักแห่ง และปลูก sweet flower หรือมิ้นท์เอาไว้กินเวลาหิวก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้ามีสวนเพาะชำที่เต็มไปด้วย sweet flower แล้วก็แบบนั้นต้องเหมือนสวงสวรรค์แน่เลย สวนเพาะชำที่เต็มไปด้วย sweet flower จะว่าไปแล้ว ป่านนี้สวนเพาะชำที่เราเคยช่วยอรันราดูแล คงมี sweet flower เต็มไปหมดแล้วหรือเปล่า ไปม่อนบอกว่ามีสวงสวรรค์แบบนั้นอยู่จริงๆงั้นหรอ ใช่ แต่พูดไปเธอคงจะไม่เชื่อภูตแห่งป่าที่เคยช่วยเธอไว้น่ะ มีชื่อว่าอารันรา เพราะว่าฉันกับนักเดินทางช่วยอารันราปลูก Viparyas เยอะมากเลย เพื่อให้ผืนดินจดจำได้อีกครั้ง ใช่ Aranakula บอกว่าวานาจะจดทำทุกสิ่ง ดังนั้นตราบใดที่ผืนดินจดจำได้อีกครั้ง สวนเพาะชำจะมี Viparyas ขึ้นมาไงล่ะ ฉันเคยฟังเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้วล่ะ มีแต่เด็กๆเท่านั้นแหละคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ฉันรู้ว่าไปม่อนหวังดีเลย ยังไงก็ขอบคุณนะ เธอเองก็เป็นเด็กไม่ใช่หรอ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่สิ ฉันไม่ได้เล่าเรื่องสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงทั้งนั้นนะ คนที่เล่าเรื่องให้เด็กฟังก็มักจะพูดแบบนั้นทั้งนั้นแหละ ดูเติบโตมายังไงหรอคะวาชา ถ้าเธอไม่ยอมเชื่องั้นก็จงเชื่อในสิ่งที่เห็นแล้วไปดูให้เห็นกับตาไป พวกพี่ตั้งใจจะเตรียมสถานที่นี้ไว้สำหรับการเล่าเรื่องเลยเหรอเนี่ย งั้นฉันก็เริ่มอยากจะเห็นแล้วสิ ฉันบอกแล้วไงว่ามันคือความจริง ทำไมไม่เชื่อ นักเดินทางเราพาวาชาไปที่สวนเพาะชำของอารันรากันเถอะ ถ้าเขาได้เห็นกับตา รับรองได้ว่าคงพูดไม่ออกแน่เลย ทีนี้เราก็กลับไปที่วนารณากันเถอะ มาวนารานาแล้วเราต้องไปที่สวนเพาะชำของอารานาคูล่า นะครับ อุ้ย ไม่ใช่ Viparyas พดิสรา ส่วนของอารานาคูล่าก็จะอยู่ตรงนั้นเห็นเครื่องหมายใน minimap ไหมคะ เราเดาไว้เอง เพราะว่าเราจำไม่ได้ว่าส่วนของอารานาคูล่าตกลงทางเข้าอยู่ตรงไหนกันแน่นะ พอเปลี่ยนมาเป็น แบบว่าเป็นวานารณานอกความฝันแล้วอะ ก็อยู่ตรงนี้เลี้ยวขวานี่จ้า จริงๆทางมันก็เหมือนกันนะ แต่พอแบบวิ่งมาเป็นแบบ เข้าเควสก่อน วิ่งมาเป็นแบบในความจริงก็รู้สึกหาไม่เจอ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ว้าว sweet flower เพียบเลย น้องวิ่งระวัง ว่าช้าวิ่งเร็วอย่างนั้นระวังล้มนะ นั่นสิ sweet flower มันเยอะเกินไปหรือเปล่าคุณ ฮิฮิดอกไม้ที่นี่บานสะพรั่งเลย วาชาชอบก็ดีแล้ว วาชาอย่าเหยียบดอกไม้ เอาแสงดับ ไปม่อนนักเดินทางรีบมาดูสิวาชาใจร้อนจังเลยนะ นักเดินทางเราไปกันเถอะ กล้อง คุยกับวาชา ข้างบนคือ แสงมันลงมาจากทางไหนเอ่ย งงมาก ไม่งงก็ได้ ไงวาชา ไปม่อนกับนักเดินทางเป็นคนเตรียมพวกนี้หมดเลยเหรอ จะว่าใช่ก็ใช่ จะว่าไม่ใช่ก็ ก็ได้เหมือนกันนะ นี่เป็นสวนเพาะชำที่ Aranakula กับอาราคาร่าช่วยกันดูแล พวกเราแค่ช่วยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องอะไรหรอกนะ Aranakula กับอาราคาร่าคือภูตแห่งป่าที่ชื่ออารานารางั้นเหรอ ในที่สุดเธอก็เชื่อแล้วสินะ ฮิฮิไปม่อนกับนักเดินทางเนี่ยนะ ไม่ได้ช่วยพวกเขาดูแลสวนเพาะชำอย่างเดียวนะ พวกเรายังเคยผ่านการผจญภัยมากมายมาด้วยกันอีกด้วย ตอนพวกเด็กๆของหมู่บ้านวิมาราถูกคนร้ายลักพาตัวไปก็เป็นพวกอารานาราที่ปกป้องพวกเขาพร้อมพาพวกเขากลับบ้าน แต่ก็ยังยากที่จะเชื่อว่าเรื่องที่ไปม่อนเล่าเป็นความจริงอยู่ดี แต่ถ้าฉันอยู่ที่นี่ฉันอาจจะได้เจอกับพวกเขาใช่ไหม ก็ใช่ว่าอยู่ที่วานารนา วานารนาน่ะไม่ใช่สถานที่อันตราย แต่เธอไม่อยากกลับไปที่กันฮาวาหรอฮึ ไปม่อนนี่ขี้ลืมจริงๆ ก่อนหน้านี้ฉันเคยบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าจะตัดสินใจจะไม่พึ่งพาผู้ใหญ่แต่จะพึ่งกำลังตัวเองเท่านั้น แต่ว่านะ เอาเถอะไปม่อนกับนักเดินทางไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ก่อนหน้านี้ที่อยู่คนเดียวฉันก็สุขสบายดีนี่นะ อีกอย่างฉันก็เก่งเรื่องดูแลต้นไม้และดอกไม้มากเลยนะ ถ้าสามารถทำให้สวนเพาะชำแห่งนี้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น พวกอารานาราก็คงจะมีความสุขมากใช่ไหม ในเมื่อเธอพูดแบบนี้แล้วนะ ไปม่อนขี้วิตกกังวลจัง ตั้งแต่จำความได้ยังไม่เคยเห็นใครเป็นห่วงฉันมากขนาดนี้เลยเนี่ย ฟังนะวาชาถึงแม้ว่าวานารณาจะปลอดภัย แต่เธอก็ยังเป็นแค่เด็กน้อยคนนึง เพราะงั้นต้องระวังตัวให้มากนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วล่ะ ไปม่อนกับนักเดินทางก็ด้วยนะ กองเสบียงถาวร เควสให้ดอกไม้สำเร็จแล้ว ถ้ามีอารานาราจริงๆ พวกเขาจะชอบกิน sweet flower ด้วยไหมนะ ถ้าได้เจอก็คงดี เกี่ยวกับอารานารา Aranakula กับอาราคาร่าใช่ไหม ฉันจำได้ว่าพวกพี่เคยพูดถึงชื่อของอารานารา แม้จะยังไม่เคยเห็นหน้า แต่ถ้าหนูร้องเพลงที่นี่พวกเขาจะได้ยินเสียงกันไหม และจะชอบหรือเปล่า แล้วอีกอันนึงต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ฉันไม่เป็นไรหรอก พวกพี่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ โอเค เราสามารถเก็บพวกนี้ให้ได้ไปหมดได้เลย แต่รู้สึกว่าจะจบสำเร็จ quest แล้วสินะ นี่ไงสำเร็จแล้วตำราวรุณคาถา อันแรกเป็นการพบเจอสุดอัศจรรย์กลางผืนป่า เราก็ไปจัดการกับคนร้ายที่หมู่บ้านวิมาราเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็น quest จบของ ตำราอรัญญากาแล้วละมั้งคะ อาจจะมี ส่วนของการ หาสมบัติแต่
It'd be so nice if I could see.
ว่า เราไปหาสมบัติไปหมดแล้วก็เลยคิดว่า ไม่ต้องหาละกันเนาะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปมาลง ไม่ได้ลง ไม่ได้อัดไว้ว่าไปหาสมบัติตรงไหนบ้างอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้ ถ้าเราตอบได้จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะช่วยเหลือบ้างนิดหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ